ดีนัชชาฮะเออนัชชาอยากเริ่มต้นด้วยการทักทายอาจารย์ประวินหรือทักทายใครที่ ได้เห็นได้ฟังได้ยินชะตากรรมของคุณตอนตอนเย็นก่อนไหมก่อนเดี๋ยวก่อนเข้าเรื่อง
อ่าขอบคุณอ่าอ่าเราได้โพสต์เองไปทาง Facebook ของตัวเองแล้วแต่คืออ่าที่ทุกคนได้เห็นเยอะๆก็คือทางเพจของอาจารย์ปวินนะคะที่เขาช่วยนำเรื่องราวนั้นไปเล่าต่อซึ่งอ่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กที่แบบบางทีเนี่ยคำพูดเนี่ยแค่แบบผู้ชายหรือผู้หญิงที่แบบเวลาพูดคำเปรียบ คนคนหนึ่งอะค่ะอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกแย่สำหรับใครหลายๆคนแต่คนที่เป็นอ่า อย่างตัวนั้นเองอะค่ะก็คือ อาจจะถูกนิยามว่าเป็นผู้ชายสำหรับความคิดหลายๆคนแต่คือด้วยความเพศสภาพอะไรเงี้ยหลายอย่างไม่ควรจะแบบถูกเรียกแบบนั้นแล้วแล้วก็
อืมอืม
แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือในเหตุการณ์นั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบเกี่ยวกับเรื่องสิทธิ์ในหลายๆเรื่องด้วยไม่ใช่ว่าเป็นการเมืองแล้วก็เป็นทั้งเรื่อง
โอเค
อ่าเพศสภาพ
ทีนี้ทีนี้นัชชาเล่าเล่าช้าๆนะครับเกิดอะไรขึ้นนาทีนั้นพอคุณไปยืนสถิตเสถียรเสร็จ
อ่าหลังจากที่มีนักข่าวสำนักข่าวของอ่าชาวต่างชาติสัมภาษณ์ถามถามหลายๆอย่างว่ามาได้ยังไงรู้สึกว่า
อืม
อ่ารู้สึกยังไงทำไมถึงมา
อืม อืม
อ่าแล้วหลังจากนั้นก็คือก็เริ่มถูกให้เจ้าที่เริ่มย้ายเหมือนบอกบอกให้ย้ายไปยืนตรงนั้นตรงข้างบนหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นปั๊บก็เหมือนอ่าเจ้าหน้าที่ก็ยังบอกว่าเออเนี่ยให้ไปคุยกันที่ป้อมตำรวจให้ยืนคุยกันเฉยๆเราก็ถามว่าเออมีอะไรหรือเปล่าต้องไปไหนไหมคะหรือว่ายังไงเรากลัวเราไม่อยากไปนะคะอะไรเงี้ยก็บอกว่าไม่ไม่ไปอะไรเงี้ยค่ะบอกว่าก็บอกไป
อืม อืม อืม
บอกไปเหอะไปเหอะไปที่ป้อมตำรวจเราก็เดินไปก็เดินตามเขาไปก็มีแบบคนมาประกบสองสามข้างก็เดินเดิน
อ่า อ่า เออเออตอนตอนนั้นตำรวจที่ประกบอยู่ผู้ชายผู้หญิง
ก็มี อ่าเริ่มแรกเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายก่อน
แล้วสักพักหนึ่งเขาก็เริ่มเรียกแล้วบอกว่าให้ผู้หญิงเข้ามาเหมือนผู้กำกับก็บอกตำรวจหญิงเข้ามาตำรวจหญิงเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บอกเออตำรวจหญิงเข้ามาพอหลังจากนั้นปั๊บอ่าก็เริ่มเหตุการณ์ก็เริ่มชุลมุนก็มีการเบียดเพราะมีนักข่าวอยู่ด้านหน้าบ้าง
อ่าอ่า เออ คือคือคือดูภาพจาก บี บี ซี นี่คือมันเบียดมันชุลมุนมาก
ใช่ค่ะชุลมุนแล้วเราก็เหมือนแบบเออเราก็เหมือนต้องแบบพยายามเราก็งงว่าเราต้องไปที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็ยืนแบบคิดปกติแต่หลังจากนั้นปั๊บเราก็ได้ยินอ่าหลังคำสั่งว่าเอาผู้หญิงมาตำรวจผู้หญิงมามาจับจับจับไปขึ้นรถเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ๆอืมอืม อืม อืมอืม
แล้วเราก็เริ่มเริ่มคิดแล้วว่าไปไหนพอหลังจากนั้นปั๊บได้ยินเสียงตำรวจผู้ชายที่เรา
ซึ่งอันนี้คือจุดจุดพีคจุดพีคคือ
ของเรื่องนี้
จุดพีคที่กระแทกหัวใจเราคือได้ยินเสียงว่า
ว่า มันไม่ใช่มันไม่ใช่ผู้หญิง
อืม
มันเป็นผู้ชายมันเป็นผู้ชายแล้วก็ย้ำคำพูดว่ามันเป็นผู้ชายมันเป็นผู้ชายเหมือนแบบเหมือนเสียงมันดังก้องในหัวว่ามันเป็นผู้ชายมันเป็นผู้ชายมันไม่ใช่ผู้หญิงเขาก็แบบมันไม่ใช่ผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะจับตำรวจผู้ชายมาจับมันอะไรทำนองนี้หนูได้ยินไม่ชัดแต่คือแบบหนูก็หันหน้าไปคุยกับเขาแล้วเขาก็แบบ
อืมอืม อืม
อะไรอะไรมึง คำเขาพูดเขาคุ้นเคยเคยเห็นกันนะคะบอกว่ามันเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะเป็นผู้ชายทำไมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเขาเขาเอามือในคลิปอาจจะเห็นว่ามีมือมาดันดันเราถามว่ามึงแกล้งล้มทำไม
อืม นั่นนั่นนั่นคือมือผู้ชายผู้หญิง
คนนั้นแหละค่ะมือคนนั้นผู้ชายคนนั้น
มือผู้ชายคนนั้นเลยเขาพูดกับคุณว่าอะไรนะ
อ่ะมึงแกล้งล้มทำไม
เออมึงประมาณมึงแกล้งล้มทำไม
ใช่ค่ะ
อ่า
หลังจากที่เขาพูดว่ามันเป็นผู้ชายมันเป็นผู้ชาย
อืม
อย่าไปเรียกมันเป็นผู้หญิงทำนองนี้ค่ะหมายความว่า
อืม
อย่านิยามว่าเป็นผู้หญิงมันเป็นผู้ชาย
อืมโอเคทีนี้เอ่อสองคำถามสุดท้ายเป็นอย่างนี้นะชา พอคุณกลับมาถึงที่นี่แล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างพอโดน
อ่าตั้ง
โจมตีด้วยประโยคนี้
ต้องต้องพูดแต่บนรถเลยค่ะ
ฮ่าฮ่า
อ่าร้องไห้กับแบบทำไมต้องทำขนาดนี้หมายความว่า
ฮ่า
เราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบเป็นคนที่ไม่หัวรั้นเป็นคนหนึ่งที่แบบไม่ถ้าหลายๆคนรู้จะไม่หัวรั้น
อืม อืม
คุยได้
อืม
แล้วบนรถคือแบบทำไมต้องพูดมันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นทำไมต้องพูดเราเนี่ยร้องไห้บนรถกับพี่ตำรวจสองผู้หญิงสองคนใช่ร้องไห้ พอมาถึงก็เริ่มแบบเออเช็ดน้ำตาเดินเข้าไปแล้วเห็นหลายๆคนที่นั่งอยู่อะค่ะน้ำตามันก็ไหลออกมาเองเหมือนคือแบบ เอ้ยทำไมต้องเรารู้สึกแบบ อธิบายความรู้สึกไม่ได้แต่แบบน้ำตามันไหลออกมาแบบ ทำไมทำไมต้องแบบทำไมต้องเรา ทำไมต้องมองว่าเออต่อให้มันไม่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกี่ยวกันทำไมต้องแบบ เอามาพูดด้วยหรือว่าจำเป็นไหมที่ต้องเอาเรื่องเพศเนี่ยมาล้อหรือว่าทำต่อให้ไม่ชอบกันขนาดไหนความคิดเห็นต่างกันแตกต่างกันแค่ไหนก็ไม่ใช่เรื่องที่เอามาแบบ มาบัฟหรือว่ามาทำให้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจกับเพศสภาพอะค่ะ
เออคำถามสุดท้ายเป็นอย่างนี้นะชาสำหรับในอนาคตในการเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยนะฮะคือ เอ่อ ถ้าคุยกับณชาแบบแบบคนเคยรู้จักกันรู้จักกันอยู่เนี่ยเออเราไม่ต้องการให้ใครมาแปะป้ายนะทั้งเป็น แอล จี บี ที เป็นผู้หญิงเป็นอะไรคือคือหรือเป็นผู้ชายคือการการการแปะป้ายเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการเราต้องการอะไรในการเคลื่อนไหวทางการเมืองในอนาคตอยากเห็นอะไรเปลี่ยนไปบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากตำรวจไทยหรือจากกระบวนการยุติธรรม
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ อ่าหลายๆเรื่องเรื่องสิทธิ์เนี่ยเข้ามามี ส่วนเป็นแบบเป็นตัวครอบหลายๆอย่างไว้เยอะมากไม่ว่าเรื่องเพศเรื่องสิทธิ์ในการชุมนุมสิทธิ์ในการอาแสดงความคิดเห็นแล้ว ประเทศไทยเนี่ยยังมีแบบหลายๆอย่างที่แบบใครมองไม่เห็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันยังซ้อนกันอยู่เรื่องอย่างวันนี้เองเป็นเรื่องของเพศสภาพแล้วก็มีเรื่องสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นที่เราอ่า มันเห็นได้ในวันนี้ตัวนั้นเองเนี่ยก็คือแบบ
ครับ
เรื่องสิทธิ์เนี่ยมันมีความสำคัญมากๆค่ะ
ครับ ก็เราจะคุยกับณชายาวนานขึ้นนะฮะรวมถึงปั๊บด้วยเอ่อ plan ไปที่ปั๊บด้วยนะฮะเอ่อ
พี่ปั๊บคะ
ปั๊บคุยโทรศัพท์อยู่นะวันวันเสาร์นี้นะฮะเราอัดเทปกันหมายเหตุประเพทไทยนะครับก็ แขกรับเชิญพร้อมกันสองคนคือณชากับปั๊บสิทธิ์นอกคุกที่ต้องการคืออะไรสิทธิ์ในคุกที่ต้องการคืออะไรโอเคแล้ววันนี้เจอกันนะครับขอบคุณที่ติดตามจนถึงเวลานี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ